สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเทพอิซ่า0078นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นะหลายๆคนที่จบไปแล้วนะครับหรือกำลังเรียนอยู่นะครับอาจจะ ไม่รู้รายละเอียดถึงใบเกรดนะครับซึ่ง บางโรงเรียนก็สอบแค่ปลายภาคในแต่ละเทอมบางโรงเรียนก็สอบทั้งกลางภาคและปลายภาค ซึ่งโรงเรียนผมเนี่ยก็สอบทั้งกลางภาคและปลายภาคเนาะตอนมัธยมนะครับก็เลยจะมาพูดถึง สิ่งที่ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับนั่นก็คือ นะครับคะแนนนะครับในช่วงปลายภาค ช่วงก่อนช่วง เปิดเทอมถึงกลางภาค50คะแนนนะครับ นะ ว่า มันเป็นอะไรแบบไหนนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมหาได้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับและนี่คือใบเกรดนะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ของผมนะครับในปีนี้นะครับก็คือม.5 เทอม1นะครับคะแนนที่ได้ก็ตามนี้นะครับผมขออนุญาตซูมให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็จะไม่มีเกรดอะไรให้มานะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราจะโฟกัสที่คะแนนจากหน่วยกิตนะครับ นะรายวิชา นะครับก็ประมาณนี้ เมื่อได้เสร็จสิ้น ใบนี้นะครับก็คือเทอมแรกตั้งแต่เปิดเทอมมาจนถึงกลางภาค หลังจากนั้นครับเราก็มาคิดสูตรนะครับ คิดสูตร นะครับสูตรนี้นะครับก็จะเป็น สูตร S เท่ากับ M คูณ P นะครับ S ส่วน M คูณ P คูณ P นั่นแหละนะครับ คือหาค่าประมาณ IQ ในแต่ละวิชาที่เราได้คะแนนล่าสุด นะครับ นะครับคาบต่ออาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังเลยนะครับ นะครับ3คาบนะครับก็ นะครับ3คาบก็55คูณ30นะครับ55นี่มาจากไหนครับก็ในกรณีที่ว่า เรียนนะครับก็คือ คาบก็คือผมโรงเรียนผมเนี่ยเรียนคาบละ55นาที นะครับ1คาบก็55นาทีต่ออาทิตย์นะครับก็คูณ10ครั้งนะครับอันนี้คือกะค่าประมาณไว้นะครับ คือตั้งแต่เปิดเทอมถึงกลางภาคเนี่ย ก็คูณ10ไปนะครับก็เป็น550 2คาบต่ออาทิตย์ก็เป็นคูณ20ก็เป็น 1,100 นะครับ3คาบต่ออาทิตย์ก็เป็น 1,650 นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ จริงๆต้องไปดูของม.4 ก็จะมีของผมวิชาสร้างเกมนะครับ ก็คือ 55 คูณ 5 คูณ 50 นะครับ เออใช่นะครับ คูณ 50 เพราะว่ามัน 2.5 นะครับ คาบนะครับ คาบละ 0.5 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตร S ส่วน M คูณ P S คือระยะเวลาที่เรียน M คือค่าเฉลี่ยหรือหน่วยกิตนะครับ คือ manage P คือ point คือคะแนนที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสมมุติเลยนะครับ นะครับ เราเอาคณิตพื้นก่อน S นะครับ เท่ากับ 1,650 M เท่ากับ 15 ส่วน 10 นะฮะ P เท่ากับ 270 ส่วน 10 นะครับ แล้วก็จะหาค่าเฉลี่ยได้เลยนะครับนะ S ส่วน M คูณ P นะครับ 1,650 เท่ากับเศษส่วนซ้อนนะครับ15 ส่วน 4 ก็ตัดชิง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 ไปนะครับ ก็จะได้ 1,650 ส่วน 3x อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะตึ๊ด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 มานะครับ เราก็ตัด 2 กับ 1,650 นะครับ ส่วน 81 ก็อยู่เป็นกลางนะครับ เราก็จะได้ 825 ส่วน 81 ก็ได้ประมาณ 10.19 นะครับ นะฮะ นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็คือจีนนะฮะ จีนนะครับ S เท่ากับ 550 M เท่ากับ 5 ส่วน 10 นะครับ P เท่ากับ 370 ส่วน 10 นะครับ ทำไมเราต้องใส่ส่วน 10 ด้วยนะครับ เพราะว่าทำเป็นทศนิยมนะครับ แล้วหาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าประมาณไว้นะครับ ก็จะได้ 550 นะครับ นะ ส่วน 37 ส่วน 2 นะครับ แล้วก็เท่ากับ 275 นะครับ ส่วน 37 นะครับ ข้อสัตนะครับ โอเค นะไม่ใช่ดิ เราต้องไปทางนู้นก่อนนะฮะแล้วก็ตัดไปปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัดตึ้งชิงชิงชิงก็เลย 275 ส่วน 37 แล้วก็ได้เป็น 7.43 นะครับ นะครับ ไทยนะครับ อันนี้คือกะแนวโน้มว่าทฤษฎีของผมเนี่ยอาจจะต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ S เท่ากับ 1,100 นะครับ ก็คือม.ปลายเนี่ยจะเรียน 2 คาบต่ออาทิตย์นะครับ M เท่ากับ 1 M เท่ากับ 1นั่นแหละนะครับ แต่เราจะไม่หารนะครับ ไม่ตัดเศษเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ P เท่ากับ 340 ส่วน 10 นะครับ ก็ตึ้งตึ้งชิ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 งได้ 32.45 นะครับ จริงๆเราต้องตัดสูตรทางเนินนะครับ แต่ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ IQ ผมค่อนข้างได้ในวิชาภาษาไทย นะครับ อังกฤษเพื่อการโรงแรมนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ 5.5 เพราะอะไรครับ เพราะผม ไม่ค่อยถนัดวิชานี้มากเลย คือเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ส่วนคณิตที่พอหยาบๆไปได้อยู่นะ นะครับ แต่ไทยแน่นอนนะครับ คือ ถ้าโอกาสเนี่ยมัน 25 ขึ้นไปเนี่ยโอกาสได้เกรด 4 สูงมากนะครับ ลองคิดดูกันก่อนนะครับ เศษส่วนซ้อนก็ตัดได้และได้แบบได้ตามปกติเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับผมสูตรหาค่าประมาณ IQ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม หรือ ให้ปรับสูตรอะไรก็สูตรนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ